สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับครัวอีสานคือเก่าเด้อจ้ามื้อนี้สิมาลาบหมูนะคะ เป็นหมูชิ้นเด้อจ้าบ่ได้เป็นหมูสับคือจั่งมื้อก่อนนี้นะคะ พอดีได้หมูมานะคะ เป็นหมูที่เขาเจ้าแบ่งพูดเนาะค่ะ อันนี้ได้มาพูด200ก็บักหลายหนึ่งค่ะ ก็มีเทิงเนื้อนะจ๊ะ กระดูก ตับ แล้วก็ซี่โครงเพิ่นก็แบ่งมาให้ เราก็มาหั่นนะคะ หั่นเป็นชิ้นบางๆ บ่ได้สับเด้อค่ะมื้อนี้ แล้วก็สิเอาหมูที่เราหั่นนี่ล่ะค่ะ เติมน้ำไปหน่อยหนึ่งนะคะ ไผบ่มีน้ำร้อนก็เติมเป็นน้ำเปล่าค่ะ ใส่เกลือไปหน่อยหนึ่งเด้อจ้ะ พอแค่มันนัวนะ อย่าใส่หลาย เดี๋ยวมันสิเค็มไปซะก่อน เราสิมาปรุงภายหลังอยู่เด้อจ้ะ เอาไปรวนค่ะ เนื้อหมูที่เราหั่นบางๆไว้เด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดสิสับนิดหน่อยก็ได้เด้อจ้า แต่ว่ามื้อนี้เราเป็นลาบหมูตอนเด้อค่ะ ตอนที่เราหั่นไว้ บ่แม่นลาบหมูสับเนาะจ้ะ นี่ใส่ลงไป ไผมีเครื่องในมีหนังก็ใส่ไปนำ แต่พอดีเราบ่ได้ต้มแบบว่าต้มเปื่อยเพิ่นเนาะ
เอาสุกๆแหน่เด้อจ้าเด้อ ถึงสิเป็นหมูบ้านเราเองก็ต้อง
อันหนังมันก็หยาบเติบเราก็เลยบ่ได้เอามารวนใส่กันนะคะ
สุกๆ
ต้องเอาไปต้มเป็นต้มน้ำแหนมต้มซุป แล้วก็จั่งมาหั่นใส่จั่งซั้นแม่นอยู่จ้ะ แต่ว่านี่เราแค่เอามารวน เราก็เลยบ่ใส่ เดี๋ยวมันสิหยาบตื่มกัน จากนั้นพักหมูที่เรารวนไว้จักคราวหนึ่งเด้อค่ะ มันร้อนเกินไปมันก็สิลวกได้นะคะ เอาผักใส่ ในระหว่างนั้นเราก็มาซอยผักเนาะค่ะ ตอนน้อยตอนใหญ่พอดีบ่พอดีก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องกะเอานะคะ มีหอมบัว แล้วก็ผักชีใบเลื่อยหรือว่าหอมเปรย์บ้านเราเนาะค่ะ ใบบักฮูด แล้วก็ผักสะระแหน่หรือว่าผักหอมใบมนเด้อจ้าเด้อ ซอยบักพริกจักหน่อยเด้อค่ะ พอให้มีสีสัน หาแม่นบักพริกผงมันบ่เผ็ดบ่พอก็สิมีพริกตัวนี้เพิ่มสีสันจี๊ดจ๊าดขึ้นมาได้ แล้วก็หอมแดงจักหน่อยหนึ่งเด้อจ้าเด้อ หมูที่เราพักไว้ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ บ่ร้อนปานใดก็ใส่ข้าวคั่วลงไปจ้า จักช้อนครึ่งเด้อค่ะเด้อ จากนั้นก็ใส่บักพริกผงเด้อค่ะ บักพริกผง หรือว่าพริกป่นเด้อจ้าเด้อ ใส่ลงไปจักช้อนหนึ่งจ้า บักพริกก็ตำบ่ค่อยแหลกปานใดเมื่อยก่อนค่ะ จากนั้นก็บีบบักนาวเด้อจ้า จัก2เปียงเนาะค่ะเนาะ หมูส่ำนี้ใส่2เปียงก็พอ ช่วงนี้บักนาวมันแพง ชูรสจักหน่อยหนึ่งค่ะ ต่อด้วยน้ำปลาจักช้อนครึ่งเด้อจ้าเด้อ อย่าใส่หลายเพราะว่าตอนรวนหมูเราใส่เกลือไปแล้วเด้อจ้าเทื่อหนึ่ง คนคลุกเคล้าโคเลให้มันเข้ากันนะคะ ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้ว ซิมเบิ่งจักหน่อย รสชาติพอดีแล้ว เราก็ใส่หอมที่เราหั่นไว้ว่างหั้นนะคะ ลงไปจ้ะ ก็โคเลโคเลอีกจักรอบหนึ่งนะคะ สวยสดงดงามเป็นตาอยากตากินบ่ค่ะ นี่แหละเรียบร้อย ลาบหมูของเรานะคะ หมูเพิ่นแบ่งพูดมาให้เป็นหมูไทบ้านที่เขาเจ้าเลี้ยงอยู่ในหมู่บ้านเองเด้อจ้าเด้อ นี่ เราใส่อันไส้ลงไปนะจ๊ะ ไส้ที่เราต้มไว้ในน้ำแหนมมันเนาะ เรียบร้อยค่ะ ลาบหมูสูตรครัวอีสานง่ายๆนะคะ กินข้าวนำกันจ้ะพี่น้อง แต่งออกมาแล้ว เดี๋ยวคลิปน้ำแหนมนี่เป็นคลิปต่อไปเด้อจ้า เดี๋ยวสิเอาต้มน้ำแหนมนะคะ ก็คือเป็นการต้มยำต้มแซ่บธรรมดานี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวเอามาลงให้เบิ่งต่อจากคลิปนี้เด้อจ้า
สั่งกิโลตัว กิโลละ
เขาบ่ได้ขายเดะ
ส้มผักผู้ใดเอามาให้ ส้มผักแม่ยายแดงเหรอ ส้มผักแม่ยายแดงแซ่บอยู่ มันนัวบ่ เพิ่มเพื่อความ